ครั้งนั้นแล อนาถบิณฑิกะคฤหบดี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดี อริยสาวก ผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุให้ได้ยศ และเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ธรรมะสี่ประการเป็นไฉน คือ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยจีวร หนึ่ง ด้วยบิณฑบาต หนึ่ง ด้วยเสนาสนะ หนึ่ง ด้วยเภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ หนึ่ง ดูก่อนคฤหบดี อริยสาวก ผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แลชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาอันสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุให้ได้ยศ และเป็นไปเพื่อสวรรค์ บัณฑิตทั้งหลายบำรุงท่านผู้มีศีล ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัช อันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ ชื่อว่า ย่อมปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ บุญย่อมเจริญแก่เขาทุกเมื่อ ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาทำกรรมอันเจริญแล้ว ย่อมเข้าถึงฐานะคือสวรรค์